สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขคน ร้อย กินอยู่ขนม
ไปไปเลย ไม่ได้ไป
พากันเห็นยังไงเนี่ย
อยากกินตอนนี้ มัน
กินนำกันกินนำกัน นั่นนะอยู่นั่น เห็นอะไรเอา เห็นเร็ว
หนู หนูอ่ะ
ร้อย
ถือก่อนค่ะ ถือก่อนค่ะ
พากันเห็นยังไงเนี่ย
งมปลา
งุมปลาเหี่ย มันสีตายแล้วจุน้ำขุน
ยกจิตต้มจุมะนาว หอมเนี่ย หอมนะ
พากันขึ้นนั่งกินดีๆเลยมันแสบอยู่
นี่มัน
ขึ้นนั่งร้อย โอ้ยร้อยร้อยขึ้นแล้วร้อยร้อย ถ้าขี้ดื้อเป็น กินแต่มินิแล้ว ใช่แสบ แสบป่ะพี่ติ มันเป็นอะไร
ฮะ
ฮะ ส้ม นั้นชิมดูนั่น
มัน
มาก็เป็นมากิน จิ้มมึงดู เป็นยังไงรสชาติ
สอง
ส้ม สุบๆหวานๆแม่นบ่ ลินลี่ ลินลี่คือหยังล่ะ
ไป
ซื้อขนมนำมาจังได๋ซะ เนาะ แน่จุมเจ้าเห็นดอกบัว ต้นนั้นมันคือบาน มันคือฮูบ
ปีนออกมาไปเลยปีนงมปลาสม ส้มส้มจ้ะ สมเนาะ
มันคือบ่ปีน
มันชี้ขามัน
ยามค่ำแล้วมันฮุบบ่
ที่แม่มันจะ
เจ้านั้นมันบานบักแฮงเลย
คันบ่แดนนะมันออกคันแดดคันแดดนะมันออกคันบ่แดดนะมันบ่ออก
แพงวะ
มันก็ล้มบัดมันก็ล้ม
เนี่ยอีเผือกก็ได้ แกงด้วยร้อยแกงให้อีเผือกกินอันหนึ่งด้วยผู้แกงเข้าไปในเฮือนผู้ บอกให้แกงไปไกลๆ แกงไป ให้มันแล่นไป แกงไปปลา <laughs> เอามาให้คนกินมาให้คนกิน ให้มากิน <laughs> แกงจะสิเบิด แพตตี้มาเด็ด
ไอ้ ว่าคือตีนางขนม โอ้ย มันจะแตกกันจริงๆเลย
แพตตี้กินน้ำติเหรอปานเจ้าสิกินเบิด กินมันเบิดเทื่อเดียวเลยเด้อ เจ้าอยากกินหลายจังนะ มันสิสละไอนั่งดีๆติปิสิออก ให้อาแดนกินน้ำ ยุบหลายๆแล้วแน่น นั่งดีๆนี่
โอ้ย
น่ะปิทางลุ่มนะเออ โอ้ย ฮุบให้หมากิน
มาที่ตำรวจ
เออหมามันมักอยู่แล้ว โอ้สิบ่สละไอบ่น้อคือมีแต่แนวกินแท้ อันหนึ่งพอเด้อ แกะแพงแม่มาให้อันบักนัดกินหั่นติ
หุ่นกุดซี่หุ่นนั่งอย่ามากินนะ
เออมันถือกินมันมาเลย กุจิก็ได้ พอเด้ออีร้อยอันเดียวพอเด้อ ให้แพตตี้บัดนี้ มันสิสละไอ น่ะๆๆๆยังบ่
เออ
<laughs>
บ่ได้อยู่สุดยอด
บ่ได้ใส่ชมโซะ โอ้มันคือเก่งแท้ ดื้อแท้น้อยนี่ พูดพูด แซ่บบ่มินนี่ หึ แซ่บอยู่ จะแบ่งให้ไอ้รัดก็ได้อยู่ เอาล่ะ อิหยังแหน่แบ่งให้ไอ้รัดเนาะ
เอามือตึง
นั่นน่ะ น่าเป็ดตีโซเบิ่ง
ขนมโอนติน
อ้า
ดีโด นม บะหมี่สองอัน ขนมน้ำมันอันหนึ่ง
ก็บ่ให้บักนั้นกินนี่ลมยิ้ม บรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเอ้ยสดชื่น เย็น
นี่ นี่อ่ะ
นั่งแบบไกลไปไสบัดนี้ หึ เต้นนะแม่มันกินพากันกินหรือพากันเต้นให้เบิ่งหน่อยติ แพตตี้ฮะลูกเต้นกันมินี่ ทาได้ก็ได้ อ้าว นักเรียน ไปโรงเรียนครูก็สอนเต้นแหล้วอ้าวไผสิเต้นงาม นะร้อย เริ่ม 5 4 2เต้น <laughs> เต้นนะแม่เอาแล้ว นั้นเต้นให้ป้าเบิ่งดู เร็ว
หมกน้อยอะไร
ดอกไม้อันนี้นะงาม สีงามเลย ดอกไม้ สีขาวน่ะบ่งามสีนี่งาม อันนี้คือดอก หมดก็ขึ้นบ่มันหอมบ่ กินเบิดแล้ว กินเบิดแล้วเอาไปถิ่มได้ซองมัน เก็บไปถิ่ม มินิของเจ้าเด้
แม่ ช่วยนะ
ร้อยร้อยเอาแล้วหมดกินแล้วถิ่มสิเดินป่า ขอกอดขอสูน แซ่บอยู่ขนมนะ
ยังไม่กิน
ถ้าละกิน แซ่บอยู่บัดนี้
ฮะ
ตัวใดแซ่บกินมัน ตัวใดแซ่บกว่ากัน ตัวนี้แซ่บ ไปเอามาใส่ตัวนั้นเอามาคืน <laughs> นั้นตัวใดแซ่บนั้น ฮะ
ก็เปรี้ยวเปรี้ยว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีหอย
ปลากระดูลีดูลีตามหากิน
ปลาหางนกยูง
ตาเตอ ปลากับมีตัวงามงาม
ตัว ตัวเป็นสีนี่แหละมันงาม
นี่เหรอ
ตัวสีเดี๋ยวจะหูว่าตัวสีเอาแขนศอกเป็นสีจุ่มน้ำ
เนี่ย
พ่นมือพ่นตกมันออกเบิดที่จีแหงก็ลาย
ได้ศพจะสิ พอได้ปลา
ตกตัว
โอ้ยแต่ปลาตัวงาม
ร้อยมันสิตาย ไปหาจับปลา
โอ้ย
ดอกบัวเล็กน้อยเห็ดมันละหุบเขา เห็นบ่ ตะกี้มันบาน อย่าเล่นลูกอย่าเล่นมันสิตายปลาสิตาย
ตุ๊ตุ๊
กินหัวอาหารเบิดมื้อละทง
แบบไปว่ามากอะอยากเกลือมนี่
ก็ไปเอามาให้เลย
เหลือไหม
กิบสี่ไปซะวะ กิบสี่ไปซะเลย ตั้งฝางามมาดิ
ว้ายเข้าเต็มไปเลย หนังมา มันว่าเขาเอามากินไง
หึ
มันว่าเขาเอามากินไง
ใคร
นั้น
ขามากิน วันนั้น ยินดีมาน่ะ อะไรว่าไปเถอะทีแล้วมอนี่ สิกินบ่ใครเคยกินหมา มีแต่มันแหละนะมันขวักโตเลยนั่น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  <laughs> เออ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 เนี่ยหมอโอทัว อย่าไปได้ดอกไม้แม่เด้อ
นี่เล็กเข้าไปเลย
น่ะน่ะน่ะ จุนเจ้านี่ ที่เรียกพเด็ดของหมู่
แพตตี้ไว้เด็ดนี่
ไปละพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มสองน้องมินนี่เด้อ สบายดีปะลุงมา <laughs> ไพ่ว่าสบายดีปะลุงเนี่ย ร้อยลาแล้วไม่ส่องเจ้า โอ้ย